ตอนที่ 25 บุก เกรง สำนักโยวหมิง ตระกูลหลงกำลังรอพวกแกอยู่เลย ฆ่าให้หมด ปริงปริงปริง นั่นใคร พี่เจีย ห้ามให้ใครรอดไปได้ ได้ยังไงกัน พวกมันรู้ได้ยังไง ถอยก่อน ตามพวกมันไป อย่าให้ใครรอดไปได้ พวกเจ้าจะจับพวกเสือภูเขายังไงนะ นี่คือความภาคภูมิใจของโยวหมิงเลยล่ะ พวกตระกูลเหลยมาแล้วสินะ ข้าไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาจะทำอะไรได้ ส่งคัมภีร์หุ้ยหลงจางมาซะ ไม่เช่นนั้นข้าจะฆ่าพวกแกหมด หยุดตรงนั้นก่อน ข้าให้เจ้าเลือกจะกลับไปหรือตายที่นี่ คนของตระกูลลั่วหรือ ข้าโจฟานเป็นพ่อบ้านของตระกูลลั่ว เจ้าคือโจฟานหรือ ข้ากำลังหาเจ้าพอดี แต่ดูเหมือนว่าเหยื่อจะมาหาข้าเองสินะ จัดการมันซะแล้วเอาหัวของมันมาให้ข้า ได้เลยครับ พลังแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก สูบพลัง นี่มันผู้ปลุกพลัง ผู้ปลูกฝังพลังปีศาจ เจ้าเป็นใคร ตระกูลลั่วไม่มีคนแบบเจ้าอยู่ หนุ่มน้อย ตาเฒ่าคนนี้แสดงได้เนียนหรือเปล่า เจ้าจำได้หรือยัง ตาเฒ่านั่นเป็นแกเองสินะ เจ้านี่มันไม่ฉลาดเลยนะ โดนข้าหลอกจนหัวปั่นเลยสิ ข้าเสียดายจริงๆที่ข้าไม่สามารถฆ่าเจ้าได้ เวลานั้นเจ้าอยากจะฆ่าพวกข้ามากสินะ แต่เพราะว่าเสี่ยวฉุยไม่อยู่เลยทำไม่ได้ เพราะว่าเจ้าซ่อนตัวอยู่ที่กองโจรเหวยเฟยมาเป็นเวลานาน เจ้ารู้ว่าเสี่ยวฉุยอยู่ติดกับอยู่ถิงตลอด ถ้าอยู่ถิงหายไปเป็นเวลานาน เพราะกลับมาที่บ้านเสี่ยวฉุยจะรู้ทันทีว่าเจ้าทรยศตระกูลเลย อะไรกัน มันรู้เรื่องทั้งหมดได้อย่างไร มันเป็นคนที่อันตรายต่อสำนักโยวหมิงอย่างมาก เราจะให้มันมีชีวิตต่อไปไม่ได้ เจ้าคิดว่าพลังแค่นั้นจะทำอะไรข้าได้งั้นหรือ ข้าได้ยินมาว่าแกน่ะ เกือบโดนโยวเฉียนฆ่าด้วยซ้ำ ส่วนข้าเก่งกว่าเขาซะอีก ตายไปซะ ตึม กึ ไอ้เวรนั่นมันอะไรกัน เจ้าแข็งแกร่งกว่าโยวเฉียนแล้วยังไง เจ้าไม่ได้แข็งแกร่งกว่าข้าสักหน่อย ข้าว่าถึงเวลาที่ข้าต้องกำจัดขยะ ตายไปซะ ช้าก่อน นั่นใครออกมาเดี๋ยวนี้ เมื่อกี้ทำไมเจ้าไม่หยุด ใครก็ตามที่หันดาบใส่ข้าล้วนเป็นศัตรูกับข้า ข้าไม่อยากฟังเจ้า โยมิงกลับไปซะ ไม่ผู้อาวุโสหวิน ข้าจะจัดการมันเอง ข้าจะแก้แค้นมัน มันฆ่าศิษย์น้องของข้า เจ้าคิดว่าเจ้าจะฆ่ามันได้งั้นหรือ ผู้อาวุโสหวินท่าน ทำไม ข้ารู้ความสามารถของเจ้าทั้งหมด ตอนนี้เจ้าทำอะไรมันไม่ได้หรอกเจ้าหนุ่ม ข้ามีข้อเสนอให้ จงมาทำงานกับสำนักโยวหมิงซะ และข้าจะไม่ทำอะไรเจ้า <laughs> เจ้าคิดว่าเจ้าเหมาะสมที่จะต่อสู้กับข้าหรือ